อะไรก็จัดเอาไป
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้โครงการคนแดนไกลห่วงใยประชาชน โดยพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรได้ส่งตัวแทน คุณกนกพรศิริพนาภิรัตน์และทีมงาน มาที่ที่ทำการชุมชนทรัพย์สินพัฒนา แขวงแสมดำเขตบางขุนเทียนนะคะ ถนนเส้นนี้อยู่ที่ถนนพระราม2ซอย90ค่ะ วันนี้เราได้นัดมวลชนทุกสีเสื้อ มาเพื่อรับมอบภาพถ่ายท่านนายกทักษิณกับนายกยิ่งลักษณ์ พระผงหลวงพ่อโตวัดป่าเรไล และก็เสื้อ มาให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้อง เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานของคนแดนไกลห่วงใยประชาชนนะคะก็ได้แวะมาเยี่ยมพี่น้อง ที่นี่ต้องบอกว่ามีทุกสีเสื้อ เนาะ หลากสีเสื้อทุกสีครบเลยที่นี่คือบางกะดีใช่ไหมคะบางกะดีหรือบางกะดี
แสมดำเหมือนกัน
อ๋อแสมดำ ชุมชนทรัพย์สินพัฒนานะคะ ซอย 90 ค่ะวันนี้ก็ได้โอกาสนะคะมาเยี่ยมเยียนแวะมาให้กำลังใจ แล้วก็มีของที่ระลึกของท่านนายกทักษิณชินวัตร นะคะ มามอบให้เป็นที่ระลึกเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ เอ๊ะช่วงปีที่แล้วที่นี่น้ำไม่ท่วมใช่ไหมคะ เอ้าจริงเหรอท่วมด้วยเหรอโอ้ เหรอฮะ เราไม่ได้มา อ๋อมานอนกันที่นี่ โอ้ท่วมอยู่3 อาทิตย์ใช่ไหมคะโดนหางเนาะหางเลขนะคะก็วันนี้ทีมงานก็ได้มาให้กำลังใจแล้วมามอบของที่ระลึกให้นะคะ ท่านนายกทักษิณชินวัตรมอบให้ มาดูแลให้กำลังใจประชาชนทุกสีเสื้อ ไม่เลือกว่าสีอะไร พรรคอะไรนะคะแล้วก็ไม่ว่าเราจะมีสสหรือไม่มีสสหรือไม่ได้เลือกพรรคเพื่อไทยก็ไม่เป็นไร นะคะโอกาสหน้า ค่อยเลือกก็ได้เนาะ <laughs> ยังอยู่อีกหลายสมัยนะ ให้นายกยิ่งลักษณ์เราดีกว่าเนาะต่อไปข้างหน้านะคะนี่พวกเราผู้หญิงเราต้องเลือกผู้หญิงด้วยกันดีไหม เนาะเราผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงเลือกผู้หญิงด้วยกันให้หมดเลยนะคะต่อไปข้างหน้าที่ผ่านมาไม่ได้เลือกก็ไม่ต้องเสียใจนะคะไม่เป็นไร แล้วก็ไว้ ข่าวต่อไปนะคะเราไม่ ว่าใครนะคะ เราให้ทุกคนเหมือนกันมีสิทธิ์เท่าเทียมกันเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยทีมงานของนายกทักษิณมาเนี่ยเขามาให้เสื้อแดงไม่ใช่อันนี้ขอบอกเลยว่าไม่ใช่เราให้ทุกสีเสื้อ ช่วยบอกต่อๆกันไปด้วยนะคะเพราะเป็นนโยบายของท่านนายกทักษิณและนายกยิ่งลักษณ์ของเรานะคะชอบนายกยิ่งลักษณ์ไหมคะ ตบมือให้กำลังใจนายกยิ่งลักษณ์หน่อย นายกคนเก่งคนสวยของเราเนาะอดทนทำงานใครจะว่าอย่างไรก็ไม่เถียงเนาะทำงานอย่างเดียวอดทนเพื่อประชาชน ท่านบอกแล้วว่าเลือกท่านเข้ามาท่านต้องทำงานรับใช้พี่น้องโดยเฉพาะชาวลากย่าเหมือนพวกเรานี่แหละค่ะนะคะ ได้ใช้นโยบายของท่าน นายกทักษิณและนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยมากมายหลายโครงการหลายนโยบายเลยนะคะ แล้วก็จะมีนโยบายใหม่ๆมาให้ชาวลากย่าอีกเยอะๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกันสนับสนุนรัฐบาลยิ่งลักษณ์ช่วยในให้กำลังใจก็พอละเนาะเราผู้หญิงด้วยกัน เขาเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกฉายานาลีขี่ม้าขาวมาช่วยละ เพราะมาตอนบ้านเมืองประเทศชาติเรากำลังยุ่งเหยิง นะคะแล้วผู้หญิงมาต่อสู้ลองคิดดูแล้วกัน เนาะต้องมาแก้ไขปัญหาที่เขาทำกันไว้ยุ่งๆเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วแล้วเมื่อรัฐบาลคราวที่ผ่านมาก็ทำอะไรไว้เยอะแยะมากมายนะท่านยิ่งลักษณ์ไม่บ่นเลย ทำงานอย่างเดียว มีแต่คนข้างเคียงบ่นบ้างแต่ว่าท่านไม่บ่นเลยค่ะนะคะท่านทำงานอย่างเดียวช่วยทุกอย่างให้กับประชาชนอย่างเดียวเลยนะอยากให้พี่น้องประชาชนที่เนี่ยทุกสีเสื้อ รักท่านนายกยิ่งลักษณ์มากๆนะคะแล้วก็ให้กำลังใจมากๆด้วยได้ไหมคะ อ้าวตบมือให้ท่านอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเวลาท่านดูแล้วท่านจะได้มีกำลังใจ นะนั่งยิ้มเลยประชาชนตบมือให้หายเหนื่อยเลยค่ะเนาะใช่เราต้องช่วยกันโดยเฉพาะผู้หญิงเหมือนกันเนาะเพราะว่าประเทศไทยเราอ่ะยังไม่เคยมีนายกผู้หญิง ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันรักษาไว้ให้นานๆ ให้4 ปีแล้วก็ช่วยกันลงคะแนนอีกต่อไปให้อยู่หลายๆสมัยดีไหมคะ นะเอาผู้หญิงไว้ทำงานเลยทีนี้ใช่แต่วันนี้ไม่ได้มาหาเสียงนะอันนี้แนะนำวิธี ว่าเราจะตัดสินใจอย่างไรที่จะเลือกนะคะเราต้องเลือกพรรคใดพรรคหนึ่งที่เรามั่นใจว่าเขาให้ประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดนะเราดูเอาก็แล้วกันแม้เดี๋ยวนี้พวกเราฉลาดพี่น้องฉลาดจะตายชาวลากย่าเราฉลาดมากเพราะว่าข่าวสารถึงเดี๋ยวนี้ลูกหลานมีแท็บเล็ตมีเน็ตมีเว็บไซต์อะไรกันเยอะแยะ ใช่ไหมคะเราเลือกคนที่เขาให้ประชาชนมากๆอ่ะพรรคไหนก็คือเลือกพรรคนั้น อย่าให้เงินมาซื้อเราได้ เงิน 1,000 บาท 2,000 บาทกินวัน2วันก็หมด นโยบายเนี่ย4 ปีเราได้เต็มๆถ้าเลือกใหม่ก็บอกแล้วว่าเราก็ได้อีก4 ปีเป็น8 ปีถ้าเลือกใหม่เราก็ได้อีกเป็น12 ปีเลือกใหม่เป็น16 ปีจริงไหมคะ เนี่ยเราต้องบอกต่อๆกันไปเลยว่าถ้าเรามั่นใจว่าพรรคไหนให้เรามากที่สุดเราก็เลือกพรรคนั้น บางพรรคเนี่ยเราไม่รู้ว่าพรรคไหนบ้างการเมืองนะเพราะคุณกนกพรไม่เล่นการเมือง เรารู้ว่ามีการซื้อเสียง แต่พรรคเราไม่ซื้อแน่นอนเพราะเราอยู่ตรงนี้เนี่ย4 ปีแล้วเรารู้นะคะแต่ถ้าพรรคอื่นมาเราไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่าพรรคไหนบ้างอะนะคะในกรุงเทพอะ เราก็ดูถ้าเขาซื้อเสียงเนี่ย1,000 2,000 บาทกินไม่กี่วันก็หมดแล้วนโยบายเราก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเราเลือกพรรคที่เขาไม่ซื้อเสียงนะนโยบายเขาให้เราเนี่ยก็บอกแล้วว่า4 ปีเต็มๆนะเราต้องไปบอกต่อๆกันไปว่าครั้งหน้า เราไม่ต้องไปรับเงินเขา1,000 2,000 3,000แป๊บเดียวก็หมดแล้วแค่เลือกพรรคเราเนี่ย30 บาทนโยบายเราก็คุ้มแล้วจริงไหมคะ30 บาทรักษาทุกโรคเราคุ้มไหมคะ แค่อย่างเดียวนะเราไม่ต้องพูดเลยว่าเป็นกองทุนสตรีบทบาทสตรีคือหลายๆอย่างบ้านเอื้ออาทรที่เขาทำให้ทุกอย่างเนี่ยบ้านหลังแรกรถคันแรกเราไม่ต้องพูดเลยสินค้าโอท็อปอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายเราคิดดูสิคะเราไปอธิบายถ้ารักนายกยิ่งลักษณ์อยากให้ท่านยิ่งลักษณ์อยู่เราต้องช่วยกันไปบอกต่อกันไปนะมีญาติพี่น้องเราก็ต้องบอกเลยว่าเราคิดวิธีคิดเราคิดอย่างนี้แหละค่ะนะว่าเราอย่าไปรับเงินใคร เราเอาพรรคที่ทำประโยชน์ให้กับประชาชนพวกเราเนี่ยมากที่สุดพรรคใดก็ได้ไม่จำเป็นต้องเพื่อไทยนะคะอาจจะมีต่อไปข้างหน้าดีกว่าเพื่อไทยก็ได้ เราไม่รู้ครั้งต่อไปโน้นนะคะ ถ้าพรรคไหนให้นโยบายดีแล้วทำให้จริงๆเลือกเลยค่ะ อันนั้นน่ะเราไม่ได้ว่าต้องเพื่อไทยนะเพื่อพอถ้าเพื่อไทยให้ไม่จริงเราก็ไม่ต้องไปเลือกเขาจริงไหมคะ อันเนี้ยเราก็ใช้สมองเราคิดตัดสินใจเองนะคะฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ด้วยแล้วก็ช่วยกันรักษา ให้กำลังใจรัฐบาลยิ่งลักษณ์ให้มากๆหน่อยนะคะฝากไว้ด้วยค่ะก็คุยมานานแล้วเดี๋ยวจะมอบไมค์ให้คุณแหม่ม นะคะทำกิจกรรมกับแพะดอกจิกแล้วเดี๋ยวจะมอบของให้วันนี้มีเสื้อมีภาพถ่ายท่านนายก2คนพร้อมลายเซ็นแล้วมีพระหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลมามอบให้สิ่งที่เป็นสิริมงคลจากท่านนายกทักษิณชินวัตรขอให้พี่น้องที่นี่โชคดีนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ทักษิณทักษิณสู้สู้ คนไทยยืนอยู่เคียงข้างทักษิณ ประชาธิปไตยกินได้เคยได้ยินคนทั้งแผ่นดินบอกทักษิณสู้สู้ เติมใจเติมพลังฝันให้คนใช้แรงงานพ่อค้าแม่ขาย จากรากหญ้าส่งไปถึงตึกสูงบ้านนอกในกรุงจับมือจูงกันไป เพื่อไทยเพื่อทุกๆคนทำเพื่อคนจนชีพก็ยอมถวายสู้แน่สู้จริงสู้ไหว สู้เพื่อเมืองไทยทักษิณสู้สู้ ทักษิณทักษิณสู้สู้คนไทยยืนอยู่เคียงข้างทักษิณ ประชาธิปไตยกินได้เคยได้ยินคนทั้งแผ่นดินบอกทักษิณสู้สู้ ความรักความงามยังมีความจริงความดีสิ่งนี้ต้องเชิดชู โอ้คนไทยเราไม่เคยทิ้งกันช่วยเหลือแบ่งปันก็เป็นอันรับรู้ เพื่อไทยจะได้งดงามนับ1 2 3แล้วเปล่งเสียงสู้สู้ คนไทยส่วนใหญ่ยังเฝ้าดูทักษิณสู้สู้สู้เพื่อเมือง
ครับสวัสดีครับครับผมนายทวนชัยนุสวัสดิ์นะครับเป็นกรรมการชุมชนทรัพย์สินพัฒนานะฮะตำแหน่งฝ่ายกีฬานะครับอยู่ในชุมชนทรัพย์สินพัฒนาครับ
พี่น้องในชุมชนเนี่ยมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่เป็นอย่างไรบ้างคะ
ในความวิถีของชุมชนนี้ก็เป็นชุมชนค่อนข้างที่จะกำลังเริ่มพัฒนาขึ้นมานะครับก็ได้ นโยบายจากท่าน นายกทักษิณนะฮะที่เป็นกองทุนเงินล้านนะครับที่มาให้กับชุมชนทรัพย์สินพัฒนาแล้วก็ชุมชนทรัพย์สินพัฒนาเนี้ยก็เป็นชุมชน กองทุนเงินล้านดีเด่นของเขตบางขุนเทียนด้วยนะครับ
ทุกวันนี้เงินกองทุนเงินล้านนี่ยังได้ต่อยอดยังทำมาจนถึงวันนี้ไหมคะ
ก็ยังทำต่อยอดกันอยู่นะฮะยังเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในการกู้ยืมหรือว่าในการ ใช้เงินตรงนี้กันอยู่ครับในชุมชนครับผม
และพี่น้องส่วนมากในชุมชนน่ะเขาจะรักและคิดถึงนายกทักษิณไหมคะ
ส่วนมากในชุมชนทรัพย์สินพัฒนานี้ส่วนมากน่าจะเป็นชอบนายกทักษิณทุกคนนะครับนะฮะในชุมชนนี้ครับผม
นอกจากนโยบายเงินกองทุนเงินล้านแล้วเนี่ยนโยบายอะไรของท่านอีกที่ทำให้พี่น้องภาคภูมิใจ
นโยบายที่โดดเด่นสำหรับคนในชุมชนก็คือการปราบปรามยาเสพติดนะฮะที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับนะฮะ แล้วก็ประกันสุขภาพนะฮะ30 บาทด้วยนะครับใน3นโยบายนี้ก็ทำให้ ประชาชนในชุมชนเนี่ยทรัพย์สินพัฒนาก็ ดีขึ้นนะครับเรื่องสุขภาพด้วยเรื่องยาเสพติดด้วยเรื่องมาช่วยเหลือเรื่องกองทุนเงินล้านด้วยนะครับ
และต่อยอดมาถึงรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยพี่น้องภาคภูมิใจอะไรในตัวท่านนายกยิ่งลักษณ์มั้งคะ
ครับผม ในสำหรับนายกยิ่งลักษณ์นี่ก็มาต่อยอดเรื่องนะฮะสำหรับผมนี่ก็เรื่องรถ
อันแรก
เรื่องรถคันแรกแล้วก็บ้านหลังแรกนะฮะที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์ได้ ทำให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้มีรถคันแรกกันได้เงินภาษีคืนกันอย่างเงี้ยแหละครับ
ทุกคนภาคภูมิใจไหมคะ
ทุกคนภาคภูมิใจมากครับแล้วก็เรื่องน้ำท่วมนายกยิ่งลักษณ์ก็ดูแลเป็นอย่างดีเพราะที่นี่ก็เป็นเขตประสบอุทกภัยด้วยครับผมขอให้ท่านนายกทักษิณนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีความสามารถก็อยากให้กลับเมืองไทยไวๆนะครับสำหรับท่านนายกยิ่งลักษณ์นะฮะก็ขอให้ท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับเพื่อทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องนะครับในประเทศไทยก็ดีหรือว่า ในชุมชนต่างจังหวัดก็ดีขอให้ท่าน รักษา ความสามารถตรงนี้เอาไว้ให้มากที่สุดครับผม
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อประยวนจันทลาค่ะ อยู่ที่พระราม2 90นะคะ ชุมชนทรัพย์สินพัฒนานะคะ
ค่ะพี่ประยวนได้มีโอกาสไปมีส่วนร่วมทางการเมืองไหมคะ
ค่ะ โอ้ไปทุกคืนเลยค่ะ มันไม่ไปไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมัน เราอยากจะได้ประชาธิปไตยคืนนะคะ ช่วงนั้นน่ะนะคะ อดหลับอดนอนก็ต้องไปนะคะ
ถึงวันนี้ยังต้องไปสู้อยู่ไหมคะ
ไปค่ะ ไปมิเลียนลาดพร้าวก็ไปไปที่ไหนเราอยากจะไปคงมีกิจกรรมที่ไหนก็ไปตลอดเลยนะคะ
ทำไมถึงต้องออกไปคะเพราะอะไรถึงเราต้องออกไปสู้คะ
เพราะว่านโยบายของท่านนายกทักษิณนะคะ ที่เราประทับใจนะคะ ก็คืออย่าง30 บาทรักษาทุกโรคนะคะแล้วก็นโยบายที่ท่านทำออกมานะคะคือว่าดูแลผู้ยากจนนะคะ
ค่ะ
พวกเราก็ประทับใจมากนะคะ มันตื้นตันใจมากญาติเนี่ยเข้าโรงพยาบาลนะคะ คือถ้าไม่ได้โครงการ30 บาท ก็จะเสียเงินหลายแสนนะคะแล้วไม่ได้เสียเลยสักบาทหนึ่งชีวิตคนก็รอดนะคะ โครงการนี้แล้วเขาบอกจะยุบช่วงนั้นก็เลยมันยุบไม่ได้ทุกคนเรียกร้องมานะคะ แล้วก็ คืออย่างประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่เป็นประชาธิปไตยมันเป็นสองมาตรฐานอยู่ตลอดเวลาเราทำอะไรก็ผิดเราเดินไปไหนไปไหนเราก็ผิดตลอดเวลานะคะเราเลยต้องออกไปต่อสู้นะคะ
แล้วท้อไหมคะที่ออกมาต่อสู้ยาวนาน
ไม่ท้อค่ะไม่ท้อเลยค่ะถึงจะหมดเงินหมดทองเราก็ต้องออกไปไม่ได้ คือข่าวเขาลือบอกว่าเราได้รับเงินเท่านู้นเท่านี้ไม่ใช่เลยนะคะเราเนี่ยต้องเอาเงินส่วนตัวของเราเนี่ยออกไปหมดกันไม่รู้เท่าไหร่นะคะเราก็ต้องออกไปต่อสู้นะคะยิ่งท่านทักษิณเนี่ยท่านมี ความที่ว่าจริงใจกับรากหญ้านะคะท่านเห็นคนจนเนี่ยอยากจะให้คนจนเนี่ย มีลืมตาอ้าปากได้นะคะท่านก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่ในเมื่อท่านทำแล้วมันก็ไม่ถูกใจบางคนบางคนเรารู้แล้วเราก็จำเป็นต้องออกไปต่อสู้นะคะท่านนายกทักษิณคะ ขอให้ท่านได้กลับมาไวๆนะคะพวกเรารอท่านอยู่ นะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำไว้นะคะขอให้ท่านให้กำลังใจท่านนายกยิ่งลักษณ์นะคะแล้วก็ขอให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์สู้นะคะอย่าท้อถอยพวกเรานะคะให้กำลังใจท่านแล้วก็จะสนับสนุนท่านตลอดไปนะคะแล้วก็ดีใจมากนะคะที่วันนี้ท่านนายกทักษิณนำของมาแจกพวกเรานะคะพวกเราอะ พระราม2ซอย90ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆค่ะนะคะสู้ๆนะคะสู้ๆนะคะท่านนายกยิ่งลักษณ์นะคะ
วีรบุรุษในดวงใจ ของคนไทยทั้งแผ่นดิน คือท่านนายกทักษิณคนทั้งแผ่นดินต่างเรียกร้องต้องการ กอบกู้ให้มีอยู่มีกิน มีแต่ทักษิณคนเดียวเท่านั้น มีกินมีใช้และไม่ตกงานข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ วีรบุรุษของประชาชน คนยากคนจน ยังคิดถึงท่าน นายกขวัญใจตลอดกาลสร้างเงินสร้างงานให้การสนับสนุน เงินล้านทุกบ้านมีชัยท่านเอาใจใส่โอท็อปลงทุน ทุกสังคมครอบครัวอบอุ่น ไม่คิดถึงบุญคุณแล้วจะคิดถึงใคร วีรบุรุษของประชาชนวีรบุรุษของประชาชน วีรบุรุษของเราทุกคนขวัญใจคนจนของคนชาวไทย วีรบุรุษ ในดวงใจ ของประเทศไทยของเราทุกคน วีรบุรุษของประชาชนวีรบุรุษของประชาชน วีรบุรุษของเราทุกคน ขวัญใจคนจนของคนชาวไทย
สวัสดีค่ะ
วีรบุรุษ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ค่ะชื่อ แนนนะคะ ชุมชนทรัพย์สินพัฒนาค่ะ เขตพื้นที่บางขุนเทียนค่ะ
น้องแนนคะวันนี้ทีมงานคนแดนไกลได้นำของที่ระลึกจากนายกทักษิณมามอบให้พี่น้องน้องแนนรู้สึกอย่างไรบ้างลูก
ค่ะ ก็ภูมิใจนะคะ เพราะโดยปกติแล้วเสื้อที่ใส่อยู่ก็ซื้อเองนะคะ ไม่ได้มีแจก ก็ถ้ามีอย่างที่มีมาแจกเราก็ดีใจว่ามันไม่ใช่มันไม่คือเงินน่ะเราไม่เสียดายหรอกค่ะ เพราะเราซื้อมามันก็ไม่มีอะไรที่ต้องเสียดายอยู่แล้วเราเดินเข้ามาจุดนี้ไม่คือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ เราภูมิใจหมด แล้วยิ่งเอามาแจกจาก คนที่เราไม่ คือเขาอยู่ไกลจากเรามาก ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามา คุกคีกับเราอ่ะเขาเอามาแจกเราก็ภูมิใจอะค่ะ
คิดถึงท่านไหมคะ
คิดถึงไหมคิดถึงมากค่ะ อยากให้กลับมาแบบเร็ววันเลยค่ะ
เพราะอะไรถึงคิดถึงท่านนายกทักษิณคะน้องแนน
เพราะอะไรเหรอคะ จากที่ก่อนท่านนายกไปนะคะ คือตอนที่ท่านยังเป็นนายกตัวหนูเองเนี่ยค่ะ มีรถมีเงินใช้ฟุ่มเฟือยเลยค่ะ แต่พอท่านไปรถหนูก็หมดของเงินหนูก็หมดไม่เหลืออะไรเลย เศรษฐกิจก็แย่ของก็แพง จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งจะทำแม้กระทั่งจะเดินเข้าไปสมัครงานยังสมัครยากเลยค่ะ
อยู่กันอย่างลำบากไหมคะน้องแนน
ใช่ลำบากมาก
แล้วต่อยอดมาถึงรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์หนูมองว่ายังไงลูกน้องแนน
หนูภูมิใจมากค่ะ ไม่เคยคาดคิดว่า จะเป็นคุณ คือจะเป็นพี่ปูเป็นนายกยิ่งลักษณ์ของเรานะคะ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะเป็นเขาคนนี้ที่เดินเข้ามาแล้วมาณจุดนี้จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะไม่ว่าจะน้ำท่วม หรือโครงการอะไรแล้วก็แล้วแต่ที่นายกเอามาให้ ทุกคนภูมิใจมากๆที่ได้รับจากท่านนะคะ แต่ก็ จะบอกว่าไงคือ จากจะพูดตรงๆว่าภูมิใจมากกับพี่ปูกับท่านนายกนะคะ ทำไม่ว่าจะ SML โครงการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี แม้จะโดนแทรกแซงจากบุคคลอื่น คนที่ไม่หวังดี แต่ก็ยังฟันฝ่าอุปสรรคมาได้ จะโดนคน อื่นที่เขาเข้ามาเพื่อที่จะทำให้นายกปูเราเสียหายนะคะ เขาก็ยังเงียบสู้ด้วย กำลังใจ ไม่เคยมาตอบโต้ด้วยกิริยาก้าวร้าวหรืออะไรอย่างที่ทุกคนคนอื่นเขาทำมาค่ะ
น่ารักไหมคะ
น่ารักมากค่ะ
เก่งไหมคะ
เก่งมากค่ะ
ภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจมากๆค่ะเราทุกคนภูมิใจมากๆ
ชื่ออะไรลูก
ชื่อจุฑามาศค่ะ สุภาพกายค่ะ อยู่ชุมชนโฟร์โมสค่ะ ซอย 88 ค่ะ
วันนี้ทราบข่าวยังไงคะว่าทีมงานจะนำของมาแจก
อ๋อ คือทางชุมชนเขา มีลำโพงประกาศอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาตามสายค่ะ
แล้วดีใจไหมคะ
ก็ดีใจค่ะ
รักนายกทักษิณไหมคะ
มากค่ะ เพราะว่าตอนที่เขาอยู่เนี่ย คือยอมรับว่า ดีมากเลยคือ เหมือนกับว่าเขาดูแลเราด้วยใจอะค่ะไม่ใช่ด้วยเงิน ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากนโยบายต่างๆที่หนูพูดเนี่ยมีนโยบายอะไรอีกที่พี่น้องภูมิใจได้ใช้ นโยบายกินได้เลยอย่างเงี้ย
ก็คือ รักษาทุกโรคค่ะ30 บาทรักษาทุกโรคค่ะ ก็ ใช้บริการประจำ <laughs> ค่ะก็
ทุกวันนี้ยังได้ใช้ประโยชน์ไหมลูก
ได้ใช้ประโยชน์ค่ะ
แล้วต่อยอดมาถึงนายกทักษิณต่อยอดมาถึงนายกยิ่งลักษณ์อ่ะ หนูภูมิใจในนายกยิ่งลักษณ์ไหมลูก
ภูมิใจค่ะ ยิ่งรู้ว่าเป็นตระกูลชินวัตรหนูก็ดีใจแล้วค่ะ ค่ะ
เก่งไหมคะ
เก่งค่ะ ก็ถือว่าอยู่ในใจเหมือนกันค่ะ ค่ะ
แล้วนโยบายอะไรของนายกยิ่งลักษณ์ที่ทำให้เราพวกเราชอบ
ก็ แทบทุกอย่างเลย
รักคิดถึงนายกทักษิณไหมคะ
คิดถึงก็อยากให้มาบริหารประเทศค่ะ ก็คือจะได้ดีกว่านี้ ประเทศจะได้เดินก้าวหน้าไปค่ะไม่ใช่ยิ่งนับอีกก็ยิ่งถอยหลังไม่ใช่
รัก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 กันเอาไว้เป็นเพื่อนตายมีกันและกัน วันท้องฟ้าสีทองที่ฝัน ก็แค่ฉันและเธอไม่กลัว สู้ไม่สู้และสู้แค่ไหน ตอบหัวใจตัวเองให้ชัวร์ แม้พื้นฟ้าเบื้องบนมืดมัว อย่าให้ตัวเราเองมืดมน ส่งยิ้มให้ใครคนนั้น ฝ่าฟัน
พวกเราชาวชุมชนทรัพย์สินพัฒนา
ไม่ ไป ล้านความทุกข์ทน สักหนต้องถึงจุดหมายจะกอดเธอวันถึงเส้นชัย จะกอดคอไปทุกเส้นทาง